เฮ้ย เกมนี้ไม่กล้าลงใน Play Store หรอกโหลดยากกลัว จี เอ็ม จะแบนนะครับคำถามนี้อาจจะมีกันมากมายนะครับในโลกโซเชียลนะครับ มีคนบอกว่าเกมนี้ไม่กล้าลง Play Store อย่างแน่นอนครับผมเนื่องจากไปก๊อป Free Fire มา วันนี้ ผมจะมาให้ดูว่าเออเกมนี้มันโหลดทางไหนนะครับ อ่ะวันนี้ก็จะมาสอนโหลดให้ด้วยแล้วกันนะครับแบบถูกวิธีถูกวิถันนะครับอ่ะไม่ต้องเข้าไปโหลดในเว็บไซต์ต่างๆนานานะครับผมต้องไปติดตั้งองค์ติดตั้งแอปนะครับโหลดทีเดียวจบนะครับผมอะไรประมาณนี้นะครับผมอ่ะก่อนที่จะไปดูอย่าลืมกดหัวใจกดแชร์ให้กับเพื่อนๆที่ยังไม่เคยโหลดได้นะครับไม่ว่าจะคนมอญคนไทยคนลาวคนกัมพูชานะครับอ่ะ ทุกประเทศเลยนะครับสามารถเล่นกันได้หมดนะครับผมนะครับแต่เกมนี้ยังเป็นตัวทดลองเล่นอยู่นะครับผมอ่ะอนาคตอาจจะ ปรับปรุงหรืออัปเดตอะไรต่างๆนานาก็ว่ากันไปนะครับผมส่วนตัวแล้วผมชอบครับเพราะว่ามันลื่นดีครับตอนนี้เนาะโอเคก็เลยถึงเล่นนะครับผมอ่ะโอเคครับไปเดี๋ยวไปสอนโหลดกันเลยดีกว่าครับผมแบบถูกวิธีถูกวิถันกันนะครับ เมื่อทุกคนเข้ามาในโทรศัพท์ทุกคนนะครับนะครับหาใน Play Store นะครับหาไม่เจอนะครับแบบนี้สมมติพิมพ์เข้าไปชื่อเกมนะครับแบบนี้นะครับหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอนะครับอ่ะ ลองดูแบบผมบ้างนะครับว่าจะได้ไหมนะครับผมอ่ะ กดเข้ามาที่ Google นะครับตรงนี้นะครับ แถบนี้เลยนะครับผมท่านผู้ชมอ่ะ หลังจากนั้นให้พิมพ์ตามผมนะครับ ผมจะใช้ คำสั่งนี้นะครับอ่ะ นะครับทุกคนนะครับพิมพ์ตามผมนะครับแล้วก็กด search ไปเลยนะครับผมอ่ะเนี่ยพิมพ์ตามนี้นะครับ แล้วก็กด search ไปนะครับอ่ะผมจะ search เข้าไปนะครับอ่ะเห็นไหมครับ ทุกคนเห็นอะไรนี่ไหมครับ นี่คือตัวเกมจริงๆนะครับ ทุกคนบอกว่ามันไม่ได้อยู่ใน Play Store หรอกมันไม่กล้าเอามาลงหรอกเดี๋ยวกลัว จี เอ็ม โดนแบนก็นี่ไงครับ นี่นะครับตัวเกมจริงๆนะครับไม่ได้ล้อเล่นนะครับอยู่ใน Play Store จริงๆนะครับของแท้ด้วยนะครับเขายังบอกอีกว่านี่เป็นการเปิด
คุณได้รับสิทธิ์ทดลองใช้แอปนี้
เห็นป่ะเขาบอกว่ากำลังได้รับสิทธิ์ทดลองแอปนี้อยู่นะครับดังนั้นเนี่ยเกมนี้อยู่ใน Play Store จริง ทำไมถึงหาไม่เจอถ้ามันอยู่ใน Play Store ทุกคนต้องเข้าใจว่าตอนนี้ยอดดาวน์โหลดถึงน่าจะหนึ่งแสนเนาะ น่าจะถึงหนึ่งแสน
ดาวน์โหลด
อ่าหนึ่งแสนดาวน์โหลดนี่ก็จริงนะแต่ คือต้องพูดอีกแนวหนึ่งว่าแอปเขายังเป็นแอปใหม่อยู่ทุกคนก็เลยหาไม่เจอแบบเช่นชื่อเนี่ยไอ้คำว่า Sigma ตัวเนี้ยนะคน ชื่อแอปมันเยอะนะครับมันเยอะจนเกินไปมันทำให้หาเกมนี้ไม่เจอนะครับดังนั้นเนี่ยเกมนี้ยังเป็นเกมที่เพิ่งจะเปิดใหม่ แบบทำให้เราแบบ หายากนั่นแหละเออเอาง่ายๆคือเกมเขาเพิ่งเปิดใหม่แอปเขาเพิ่งสร้างใหม่ดังนั้นเนี่ยก็หายากนิดนึงเนาะอ่านว่าทุกคนที่อยากจะดาวน์โหลดก็ทำตามผมนะครับพิมพ์ตามนี้แหละนะครับผมอ่ะนี่เลยครับผมครับก็ดาวน์โหลดที่ Play Store ครับง่ายๆนะไม่ต้องไปยุ่งยากไป แตกคงแตกไฟล์อะไรทั้งนั้นครับผมนะครับง่ายนิดเดียวครับผมเออนะครับ ง่ายไหมครับผมโคตรง่ายเลยครับอ่ะใครที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดใจกดแชร์ด้วยนะครับผมนะแล้วบอกด้วยนะครับว่าถ้าโหลดไม่ได้ยังไงก็เดี๋ยวจะมา ตอบคำถามให้ด้วยนะครับ ว่ามันทำไมมันถึงโหลดไม่ได้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราจะรอดูต่อไปครับว่าเกมนี้ยังไงกันแน่นะครับผมนะเป็นลูก จี เอ็ม หรือเป็นยังไงซีกับ จี เอ็ม หรือเปล่านะครับทำไมถึงทำแนวนี้มาได้นะครับก๊อปจนแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเลยครับผมนะครับเออโอเคครับผมเอาไว้เจอกับผมนะครับราชาModNoหนึ่ง Mon แล้วก็ LonBX ครับผมนะครับสวัสดีครับโอเคครับผม